เดินทาง มาส่งขี้หมูอัดเม็ดครับหลังเลิกเรียนครับบ้านโคกกลางนาเลาะอำเภอกระนวนนะครับพอดีเห็น ดวงอาทิตย์นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ เป็นแฉกวัดนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตจะเห็นยอดเจดีย์วัดนะครับ แต่ว่า ดวงอาทิตย์จ้าพวก อาจจะบดบัง ก็รู้จากยอดเจดีย์ยอดอะไรยอดศาลาแล้วครับเป็นงาม เป็นวัดค่อนข้างสวยงามครับผม เดินทางส่งขี้หมูอัดเม็ดครับ วัด บ้านโคกกลางนาเลาะครับผม สาธุสาธุมันมันฟังเลย โอเคครับ โคกกลางนาเลาะครับ